แล้วก็แน่นอนที่หลายท่าน รอคอยมาในเรื่องของการปรับขึ้น ค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศนะ
อืมครับ
ซึ่งปีนี้ปี สองห้าหกห้า นะครับก็เรียกว่าใกล้ความจริงแล้วณตอนนี้นะครับตอนนี้คือทางกระทรวงแรงงานเนี่ยก็เป็นเจ้าภาพหลักในการเชิญภาคเอกชนนะนายจ้างเชิญภาคลูกจ้างตัวแทนสมาคมนะฮะแล้วก็ชมรมต่างๆเนี่ยมาประชุมร่วมกัน
ครับ อืม
หลายครั้งละเพื่อจะกำหนดอัตราการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหรือว่าค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศนะก็
อืม
ตอนนี้กำลังเร่งสรุปว่าตกลง แต่ละจังหวัดเนี่ยจะขึ้นเท่าไหร่เพราะว่า
คือไม่ได้หมายความว่าจะขึ้นเท่ากันทั่วประเทศใช่ไหม
ใช่คือต้องไปดู
เขาบอกว่าแต่แต่ละจังหวัดก็ต้องดู จี ดี พี ของแต่ละจังหวัดด้วย
ใช่
อ๋อ
ก็ต้องไปดูความเหมาะสมเนาะว่าค่าครองชีพแต่ละจังหวัดเนี่ยก็ไม่เท่ากันนะแต่ว่าโดยสรุปเนี่ยแต่ละจังหวัดเนี่ยน่าจะมีการปรับขึ้นอยู่ที่ร้อยละ
ครับ อืม
ห้าถึงแปด นะ
อืม ครับ
ก็แต่ละจังหวัดก็อาจจะต่างกันหนึ่งบาทสองบาทสามบาทห้าบาทก็แล้วแต่ความเหมาะสมและการตกลงร่วมกันซึ่งข้อสรุปทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะมีการนำเสนอคณะรัฐมนตรีในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้
ครับ
และถ้าเป็นไปตามแผนที่วางไว้มีการพิจารณาความเหมาะสมและมีการอนุมัติมาเนี่ยก็จะเร่งดำเนินการให้การปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศเนี่ย จะให้เริ่มมีผลเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้เลย
อืม
คือทางกระทรวงแรงงานเนี่ยท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นเนี่ยก็ยืนยันว่าจะเร่งให้ทุกอย่างเรียบร้อยและมีผลบังคับใช้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมนี้เลย
อืม
เพื่อช่วยเหลือบรรเทา ความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเนื่องจาก สถานการณ์ ปัญหาสินค้าหลายอย่างมีการปรับตัวมากขึ้นเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจโลกก็ส่งผลกระทบมาถึงตัวเล็กๆอย่างประเทศไทยเรา
อืม ครับ อืม
ก็การปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำก็ถือว่าเป็นอีกมาตรการหนึ่ง ในการช่วยเหลือประชาชนนะครับยังไงก็มาลุ้นกัน
อืม
จะพยายามเร่งให้เริ่มมีผลหนึ่งตุลาคมนี้
ครับ
นะครับ
ทางภาครัฐก็เร่งกันสุดๆ เพราะว่าตอนนี้ค่าครองชีพ สูง
ครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปรับแล้วซองละสองบาท
ครับ อืม
อืม คือต้อง ทางภาครัฐก็ต้อง ต้องเป็นตัวกลางในการพูดคุยนะครับ ให้สามารถอยู่ได้ทั้งประชาชนแล้วก็ ในส่วนของผู้ประกอบการ
ครับ
อืม
คือเขาขอขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวยังไงยังไม่ได้สรุปนะ
ครับ อา
ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ต้องไปตกลงร่วมกันหาความเหมาะสมมากที่สุดให้อยู่ได้ทั้งคนขาย
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ประชาชนคนซื้อด้วย
อืม ครับ
นะครับ